สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆ เอ่อดูความเปลี่ยนแปลงของผมจากการที่ฝึก street workout หรือบอดี้เวทมือเปล่าในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาทำให้ร่างกายผมเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร นะครับเพื่อนๆ ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ดูกันยาวๆกันไปเลยครับ กับหุ่นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ